สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาใส่กลีบดอกกุหลาบตูมกันค่ะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราจะใส่กลีบสีเขียวๆ นะคะ นี่มีตัวที่ใส่อยู่ สีส้มคือตัวที่ใส่แล้วนะคะ นี่สีชมพู มีหลายสีค่ะ สวยค่ะ ตัวนี้น่ารัก เป็นตัวเปล่าค่ะ เป็นงานตัวเปล่า เราสามารถใส่เหรียญข้างหลังก้นนี่ค่ะ ใส่ก้นได้ นี่ ตรงตูดมัน เสียบไปเลยค่ะ สีเขียวที่เราทำใบเนี่ย เราตัด 45 ถึง 50 เซนติเมตรนะคะ นี่ สอดช่องไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ นี่ แล้วก็พับกลับคืนมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมตามก้นกลีบเลยค่ะ แล้วก็พับย้อนกลับไปอีกทีนึงค่ะ นี่ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดตามช่องเลยค่ะ สอดตามรอยตามร่องของก้นกุหลาบเลย มันจะไปทะลุข้ามประมาณสามช่องนะคะ นับไปสามช่อง มันจะทะลุเส้นนั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับกลับคืนมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับย้อนอีกทีนึงค่ะ นี่ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มุมกลีบ แล้วก็เสียบตรงช่องเลยค่ะ
ไม่แยงแว่นเราก็ไป
เสียบตาม เขาเรียกอะไรนะ ตามรอยริบบิ้นนะคะ ข้ามสามช่องนะคะ
ถามเจ้าบ่ได้เนาะ
ทำวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ทำวนไปให้ครบจนกว่าจะครบแปดเส้นนะคะ มันมีทั้งหมดแปดเส้นเนาะ แต่ริบบิ้นกลีบสีเขียวนี่เราตัด 45 ถึง 50 เซนติเมตรนะคะ สอดไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พอสอดแล้วก็พับกลับมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ทำวนไปแบบนี้แหละค่ะ เรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกกลีบนะคะ มีทั้งหมดแปดกลีบ นี่แล้วก็สอดค่ะ สอดตามร่องเลย เขาจะทะลุของเขาเองค่ะ เขาจะทะลุตามช่องของเขาเอง ทำวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ยากค่ะ ใส่กลีบกุหลาบแบบนี้ไม่ยาก สวยนะคะ ตัวเปล่าตัวนี้ใส่ เราสามารถทำเป็นตัวเปล่าเป็นสต็อกได้นะคะ
มีเด็กน้อยไปเล่นในบ้านอยู่บ่
บ่ มีคนไปแวะไปหั้นบ่ เด็กน้อย
ค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆ ค่ะ จนครบแปดกลีบ
เจ้าสุมขี้หญ้าไปอยู่แถวนั้น แปลง
จะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ช่องที่เจ็ดค่ะ
เขาบ่ให้สุม
เออ
ทำเป็นสต็อกตัวเปล่าไว้ได้นะคะ ขายได้นะคะ ตัวนี้
ก็ลืมเขา
สามารถใส่เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5 เหรียญ10ได้นะคะ แบงค์ 20ก็สามารถยัดได้นะ
แต่ว่าอันเด็กน้อยมันบ่เห็นเขาปีนรั้วปีนหยังปีนหยังคือเก่าบ่ซั้น
ยัดตาม ก้นกลีบ อันนี้ช่องสุดท้ายค่ะ เสียบใต้สอดใต้กลีบ
บ่น่า
กลีบแรกนะคะ นี่มันจะเหลือแบบนี้เนาะ นี่เห็นไหม
ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้เนาะ
มันจะเหลือริบบิ้นหน่อยนึง เราตัดทิ้งเลยค่ะ
บอกผู้ใหญ่บ้านก็บอกแล้วเด้ข้อยก็ได้
เราตัดทิ้งเลย
อืม
เสร็จแล้วก็มาจัดการตรงนี้ค่ะ ตัดไม่ต้องให้ชิดมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเละนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
บักม่วง ดกบ่บักม่วงน่ะ
ดอกกุหลาบตูมของเราค่ะ
ดอก